ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเช้านี้นะครับสิพามาเบิงผลไม้พื้นบ้านนะครับซึ่งอยู่ตามบ้านเรือนของคนเฮาทั่วไปนะครับ ต้นที่เห็นเนี่ยคือต้น ตากบนะครับ หรือ บางพื้นที่สิเรียกว่าต้นตะขบก็แล้วแต่นะครับมันก็อาจสิผิดสิเพี้ยนไปนะครับ ความสูงของต้นนี้นะครับอยู่ที่ประมาณเกือบ สิบเมตรนะครับ ต้นตะขบหรือว่าต้นตากบเนี่ยนะครับมาปลูกอยู่ตามบ้านเรือนนะครับเพราะว่า ได้ประโยชน์ก็คือเรื่องของร่มเงานะครับเห็นไหมครับออกกิ่งก้านนะครับร่มเงานะครับ แผ่กิ่งก้านออกมาพอสมควรนะครับลำต้นก็บ่ใหญ่ครับนี่ ต้นนี้นะครับใส่ประโยชน์เป็นหม่องจอดรถนะครับเป็นหม่อง เป็นที่จุดพักของการผูกงัวของบ้านลุงนึกนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ เฟี้ยงนะครับสำหรับ ให้งัวกินนะครับ นี่สิพามาเบิ่งว่าดกซ้ำไหนครับนี่ครับออกหน่วยซุกนะครับหน่วยเขียวกันหลายนะครับนี่ ฟังนี่ตำๆเลยครับนี่ เห็นไหมครับนี่ออกหน่วยครับ ครับตอนนี้ผมก็มายืนอยู่บริเวณฝั่งหนึ่งของต้นตากบนะครับสิพามาเบิ่งว่าดกส่ำใดนะครับฝั่งนี้นะครับนี่แหละครับหน่วยสีชมพูแดงๆหลายๆนี่แหละครับ สามารถหยิบกินโดยที่ไม่ต้องล้างนะครับเป็นผลไม้ปลอดสารพิษ ถือว่าเป็นของฟรีกะ ก็แม่นนะครับว่าเป็นต้นตะขบเนี่ยเขาปลูกไว้อยู่น้ำเฮือนเนี่ยได้ประโยชน์ครับก็คือเป็นโฮมย่างดีนะครับ ออก หน่วยสุกหลายครับตอนนี้ บ้านหลังครับพี่น้อง นะครับ ปลอดสารพิษครับ รสชาติเดี๋ยวผมมาสูสีกันกับบักอินทผลัมเลยเด้อครับแต่ว่าราคานี่เขาบ่ต้องไปซื้อโลละสองสามร้อยนะครับ เนี่ยครับ นอกจากหน่วยสุกที่เห็นอยู่ในมือนี่หน่วยเขียวๆนะครับยังออกดอกอ่ายังออกหน่วยพร้อมที่สีเขาได้กินอีกโดนเลยนะครับเนี่ย ตากบตัวนี้อยู่เฮือนของลุงหนึ่งนะครับออกหน่วยยกที่ครับ ไม่จำเป็นต้องกินเทียละหน่วยนะครับกินเทียละหาหกหน่วยก็ได้ครับ เปลือกนี่ กลืนลงไป ได้สบายนะครับ แซ่บครับ